ตักเศษใบไม้ร่วงลงไปในบ่อปลาเอาออกไม่งั้นมันจะเป็นขยะในบ่อ เมื่อคืนนี้มีฝนตกทั้งคืน น้ำก็ดูใสขึ้น ก่อนที่จะฝนลงมามันจะเป็นขุ่นๆตอนนี้น้ำเหมือนดีขึ้นใสขึ้น ใหญ่ นี่หอยอะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
หอยเชอรี่หรือหอย เนี่ยใหญ่มากเลย
ก็ปล่อยลงไปในบ่อให้เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ใช่
ปล่อยคืนใช่ไหม ฮะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มือไม่ถึงจะไปตักฝั่งนู้น นี่มันลองลอยไปกลางบ่อแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่ตัก ขยะวัชพืชเหล่านี้ มันก็นานเข้ามันก็จะเปื่อยเปื่อย ปลาก็จะมาแทะกินอาหารเป็นอาหารได้นะ แต่ถ้าพวกนี้เยอะเกินไปลอยบนผิวน้ำเยอะ น้ำก็จะเน่า น้ำของเราก็จะเสีย ปลาปลาก็จะอยู่ไม่ได้ เยอะไปเราก็ต้องตักออก เช้าเช้าได้เข้าสวนทำอะไรนิดอะไรหน่อยแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับ สบายใจดีนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปมุมนู้นมั่ง ทางนู้นก็จะมีพอได้ตักอยู่นะ บ่อเราจะได้สะอาดดูน่าดูขึ้น เศษไม้แห้งลอยเยอะ แต่เช้าวันนี้ก็ได้ให้อาหารปลาไปแล้ว นี่บางส่วนยังลอยอยู่เลย